สวัสดีครับ เราได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เกาะช้างในปี สองพันยี่สิบห้า เราจะแนะนำการเดินทางค่าใช้จ่ายขั้นต้นไว้ที่ขวามือของจอนะฮะ ก่อนเข้าที่พักเรามีหมายลับๆที่มานั่งชิลก่อนได้ก่อนเช็คอินบ่ายสอง ลองเข้าไปดูกันนะฮะ
ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านอาหารก่อนเข้าที่พัก เราสองคนมีร้านแนะนำที่มากินประจำทุกครั้งที่มาเกาะช้างนะคะ ชื่อร้าน The U-Turn หลังจากนั้นเราจะไปที่พักชื่อเกาะช้างลองสเตย์รีสอร์ทนะคะ ข้อดีของรีสอร์ทนี้ก็จะเป็นที่บรรยากาศนะคะ ที่แบบชิลๆหรือว่าจะชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะคะ คือเป็นบรรยากาศที่สวยมาก เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ เรามาถึงก่อนเวลาเช็คอิน เพราะว่าเรามีนัดกับทัวร์ดำน้ำจะมารับเราตอนเที่ยงสี่สิบ ระหว่างที่รอรถมารับเราขึ้นมานั่งเล่นตรงที่ริมสระน้ำเพื่อที่จะมานั่งชิลแล้วก็ถ่ายรูปเล่น บรรยากาศด้านหน้าจะเป็นวิวของสะพานบางเบ้าที่เราจะไปขึ้นเรือดำน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อที่พักแล้วก็ทัวร์ดำน้ำที่เราจองไว้ให้ด้านล่างนะคะ
มาสู่เช้าวันที่สามกับวิวหน้าที่พักของภูวรินทร์รีสอร์ท
เรากลับมาพักตรงโซนหาดทรายขาว ขับรถจากแถวบางเบ้ามาถึงรีสอร์ทประมาณ สี่สิบ นาที ที่พักที่เราพักชื่อหาดทรายขาวรีสอร์ท ใครที่พกเบ็ดมาสามารถตกหมึกชายหาดหรือตกปลาชายหาดได้นะ แต่ส่วนของเราคือแค่แบบมาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปชิลๆ เพราะว่าเหนื่อยมาหลายวันแล้ว
ยังไงผมฝากกลับไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราด้วยนะฮะ